สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับขับรถมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นรถ FORD RANGER T6 นะครับปี 2012 นะครับคันนี้นะครับต้องการที่จะดูค่าความร้อนของอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับคุณลูกค้าก็เลยขับมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับเพื่อติดตั้งเกจรุ่น LUFI XF นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า คุณลูกค้าติดตั้งนะครับไว้ตรงไหนนะครับตัวนี้เป็น Ford T6 นะครับปี 2012 นะครับคันนี้เป็น 4 ประตูนะครับ คุณลูกค้าก็เลือกเป็นเกจนะครับตัว LUFI นะครับ XF ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานกับรถนะครับ Ford T6 คันนี้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกจนะครับ ใช้งานอย่างไรนะครับพอร์ต OBD ของรถนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องเปิดเกจตรงนี้ออกมาจะอยู่ด้านในตรงนี้ก็เสียบปลั๊กเข้าไปได้เลยนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นเสียบแล้วเก็บสายขึ้นไปหาตัวเกจได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกจ ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ผมจะเริ่มจากสตาร์ทรถนะครับอันนี้เป็น Ford T6 คันนี้นะครับ สตาร์ทรถก็เกจก็จะติดขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยนะครับเกจก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวเกจทำอะไรได้บ้างนะครับคันนี้ใน Ford Ranger T6 ปี 2012 นะครับคุณลูกค้านะครับเน้นนะครับตัวอุณหภูมิค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ก็คือเกียร์ T เกียร์ temp ตรงนี้นะครับตอนนี้รถจะอยู่ที่ 80 นะครับ 80 องศานะครับหม้อน้ำอยู่ที่ 79 นะครับโวลต์อยู่ที่ 13.9 อันนี้เป็นความเร็วอันนี้เป็นวัดรอบนะครับตัวนี้เป็น boost นะครับสามารถใส่โลโก้ Ford ได้นะครับคุณลูกค้าติดไฟ shift light ตรงนี้เพิ่มเพื่อแจ้งเตือนเวลาค่าหม้อน้ำถึงหรือว่าความเร็วถึงนะครับ shift light สีแดงตรงนี้จะติดขึ้นมาเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับเกจสังเกตได้ว่า smooth ไม่ delay นะครับสามารถติดตั้งกับรถ Ford Ranger ได้ดูความร้อนน้ำมันเกียร์ได้แบบนี้ 80 องศานะครับตัวเกจสามารถกดปุ่มด้านหลังนะครับเปลี่ยนกราฟิกหน้าจอได้นะครับอันนี้จะเป็นเข็มวัด boost นะครับให้เลยนะครับวัดรอบหม้อน้ำอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็หม้อน้ำแบตอะไรเงี้ยนะครับดูได้เลยความเร็วอยู่นี้นะครับหน้าที่3นะครับ จะเป็นค่ารวมแบบนี้นะครับก็จะบอกค่าทั้งหมด9ค่าในหน้าจอเดียวนะครับความเร็ววัดรอบ boost เทอร์โบนะครับอุณหภูมิน้ำมันเกียร์หม้อน้ำแบตเตอรี่นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ Intake Air Temp อุณหภูมิ ID และระยะเวลาที่ขับรถ ช่องต่างๆตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับว่าเราจะเอาค่าอะไรมาวางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่4นะครับก็จะบอกค่าแบบนี้นะครับ หน้าที่5นะครับ เป็นแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นไฟบอกของวัดรอบนะครับ หน้าที่ 6 อันนี้เป็นหน้าจอใหม่นะครับ ที่ทาง LUFI เขาอัปเกรดเฟิร์มแวร์ของตัวกราฟิกหน้าจอขึ้นมานะครับทำให้ LUFI ตอนนี้มีหน้าจอทั้งหมด 6 หน้านะครับ ตามนี้เลย ตัวนี้ก็จะบอกหม้อน้ำน้ำมันเกียร์ boost นะครับ ความเร็วแล้วก็วัดรอบเข็มที่อยู่ตรงนี้ แบบนี้เลยนะครับ นะครับ ตัวเกจนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีตัวเลขนะครับได้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนสีตัวเลขได้ เราอยากจะเปลี่ยนสีตัวเลขเป็นสีอะไรนะครับเราก็กดเปลี่ยนได้เลยสมมติเราจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เปลี่ยนได้ไหมครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ ตัวเลขต่างๆ เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ แต่คุณลูกค้าชอบเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราก็กลับเป็นสีขาว นะครับ ได้ กดเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ เกจก็จะเป็นตัวเลขจะเป็นสีขาว เป็นรูปแบบเดิมที่เกจตั้งมาจากโรงงานนะครับ คราวนี้มาดูไฟ shift light นะครับ ไฟ shift light คืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อค่าเตือนต่างๆถึงนะครับ อันนี้ค่าหม้อน้ำเราตั้งอยู่ที่105องศานะครับ ผมจะลองตั้งให้ต่ำกว่านะครับ เพื่อให้เกจเตือนนะครับ อันนี้ผมตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ จะสังเกตว่าไฟ shift light จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่าหม้อน้ำก็จะเตือนว่าตอนนี้ ค่าหม้อน้ำถึงค่าที่เตือนมาแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ไฟ shift light ติดแบบนี้พร้อมเสียงนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ จะเตือนทุกหน้านะครับ ที่มีค่าหม้อน้ำอยู่ นะครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงไหนก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงให้แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ค่าหม้อน้ำเห็นไหมครับ จะเป็นสีแดงไฟ shift light จะติดนะครับ พร้อมเสียงนะครับ เมื่อค่า เตือนไม่ถึงไฟ shift light ก็จะดับไปนะครับ แบบนี้ความเร็วถึงนะครับ ไฟ shift light ก็จะติดขึ้นมานะครับ อันนี้ผมตั้งค่าหม้อน้ำไว้มาตรฐานนะครับ จะอยู่ประมาณ 105 องศานะครับ ที่ตั้งกันนะครับ ก็จะตั้งไว้ตรงนี้ให้เกจเตือนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกจเตือน 105 องศาเนี่ยควรจอดรถนะครับ ข้างทางแล้วก็ตรวจสอบระบบน้ำนะครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดที่จุดไหนหม้อน้ำรั่วนะครับหม้อน้ำตันนะครับ หรือว่าพัดลมไม่ทำงาน อันนี้ต้องเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะติดตั้งนะครับเกจ LUFI นะครับ XF แบบนี้นะครับในรถ Ford Ranger นะครับ T6 นะครับปี 2012 นะครับ ก็สามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้แล้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ Ford Ranger ตั้งแต่ปี 12 ขึ้นไปก็ดูค่าน้ำมันเกียร์ได้หมดเช่นกันนะครับ สามารถที่จะขับรถมานะครับ ติดตั้งแบบนี้ทางร้านเรามีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ หรืออยู่ไกลจากร้านเราสามารถสั่งซื้อผ่าน ช่องทางออนไลน์ที่เพจ Facebook OBD SHOP ได้เลยนะครับ ทางร้านก็จัดส่งไปให้นะครับ เซตค่าต่างๆของตัวเกจไปให้เรียบร้อยนะครับ คุณลูกค้าก็หาตำแหน่งวางเกจนะครับ แบบนี้นะครับ เก็บสายเข้าข้างประตูนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าที่พอร์ต OBD ของรถก็ใช้งานได้ทันทีเช่นกันนะครับ วันนี้ทางร้าน OBD SHOP ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ขับรถ FORD RANGER T6 ปี 2012 เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ เข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเราเพื่อติดตั้งเกจ LUFI XF ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ 089-9695708 นะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ เกจ LUFI XF นะครับ ตัวนี้ในรถ FORD RANGER T6 ปี 2012 คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ